โยโยโย สิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสี่ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบแปด แต้ม จากการชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เก้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแมนซิตี้มา สองต่อ สอง นะครับโทมัสแฟรงก์ก็มีตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆครับแกนหลักประตูมาร์คเฟกเคนนะครับเกมรับนาธานคอลลินฟานเดนเบิร์กตรงกลางคริสเตียนนอร์การ์ดมาเทียสยันเซนเวตาลี่ยาแนวนะครับแนวรุกนำโดยบิยองเอ็มบิวโมมิเกลดามสกาดหน้าเป้าเป็นยูอันวิซ่าครับเจอกับลิเวอร์พูล สี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดบุกเสมอฟอเรสต์มา หนึ่งหนึ่ง อาร์เนอร์สล็อตไม่มีโจโกเมสตัวเดียวเลยครับ แล้วก็ต้องติดตามอนาคตของเทรนต์ด้วยนะครับ มีข่าวว่าตกลงกับมาดริดแล้ว ทีนี้ประตูอลิซงนะครับ แบ็คขวาเนี่ยถ้าเทรนต์ไม่ได้ลงก็จะเป็นแบรดลีย์นะครับ ทางซ้ายดูโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์โกนาเก้กับฟานไดนะครับ ตรงกลางกาเวนแบกแม็กลิสเตอร์ เคอร์ติสโจนหรือไม่ก็โซบอสไลครับแนวลุกซาร่ากักโปหลุยดีอาร์สโดยมีดาดีโก้โชต้าเป็นตัวสอดแทรกนะครับ นัดแรกเจอกันที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะมา สองศูนย์ ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อแน่ครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแม่นัดที่แล้วตามตีเสมอแมนซิตี้แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหนนี้มาเจอลิเวอร์พูลที่คมกว่าครับ แม้ว่าช่วงหลังลิเวอร์พูลเริ่มแผ่วให้เห็นแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็เป็นทีมเสียประตูง่ายนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าวัดใจลิเวอร์พูลครับเฉียบคมจะบุกมาเบียดได้แน่อย่างน้อยหนึ่งประตูนำจากฝูงต่อนะครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย